สวัสดีจ้าช่องครัวน้องเนยมื้อนี้น้องเนยมีเมนูนำเสนอจ้าเป็นแกงไก่ใส่ฟักจ้า ฟักหอมมาจ้ามื้อนี้
ฟักอีกแล้ว
ล้างเรียบร้อยจ้าเอาเปรียวหยังมันออกเนาะมีเฮ็ด
จ้า
เอาก็มีแบบเม็ดมันออกด้านในจ้าแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นนี่คือเครื่องพริกแกงจ้าอู้แดงแท้ไม่เฮ็ดแดงพริกแห้งเฮาเนาะ
แม่น มันพริกแห้งมันงาม
พริกแห้งแล้วใส่พริกสดผสมบ่นี่
บัว
อืมแล้วก็แดงคักแล้วก็สิมีเป็นหอมแดงกระเทียมตะไคร้นัวมีเฮ็ด
จ้า
ประมาณนี้จ้าเครื่องแกงเฮาปกติเลยไก่เลยก็ล้างเรียบร้อยแล้วจ้าล้างแหน่มีเฮ็ดน้ำเกลือน้ำ
ล้างอัน จ้า
น้ำใส่ชูจ้า
คั้นเกลือกับอันน้ำใส่ซู
เพราะว่าบักนาวบ่ได้ใส่บ่มีเฮ็ด
แม่นน้ำมันแพง
ก็เลยใส่เป็นน้ำน้ำน้ำส้มสายชูแทน
ก็สิเอาไปคั่วผัก
คืองามดีแท้เนื้อใสเนาะ
มันสดจ้า
เตรียมตำบักหุ่งจ้ามื้อนี้พร้อมแล้วบักหุ่งก็ฝานเรียบร้อยมื้อวานเป็นบักแตงมื้อนี้เป็นบักหุ่งจ้า
สิบ่ได้ตำให้เบิ่งหรอกจ้าสิตอนกินเลยนี่
จ้ามีมะเขือเทศมีบักพริกมีบักกอกมีมะนาวเก่าล่ะจ้า
มีหยังแหน่นี่ลูก
นี่ก็สิเป็นตะไคร้ทุบจ้าผักหอมบ่แม่นแม่ผักอีตู่จ้าประจำนี่ล่ะจ้ะเนาะ
จ้า จ้าเขาอืม จ้าง่ายๆเลย
ผักเรา เครื่องปรุงก็สิมีผงชูรสน้ำปลาร้าน้ำปลาจ้าง่ายๆนี่ล่ะแนวไฟกินได้ง่ายๆนี่มีอยู่ท้องอิ่มจ้ะเมนูจั่งซี้ฟักหอมแล้วจักบาทนี่แม่คือใหญ่แท้
จ้ะ วันนี้แม่มาคั่วอยู่ มื้อละยี่สิบห้าจ้ามื้อนี่
โอ้ยคือถูกดีแท้
มันแล้วแต่มื้อเด้ค่ะมื้อละยี่สิบก็น้อยนี่ละ
เธอรับมาแต่ละหม้องบ่คือกันติแม่
จ้าอื้อหือหอมเออ
บ่ได้ใส่น้ำมันเลยบ่นี่แม่
ใส่ตัวลูก
บอกว่าอยู่คือคั่วดีแท้
โอ้ยฉุนแล้ว
อืมแม่เอาเลยแม่เดี๋ยวก่อนเราสิจาง
อ้ายมันฉุนคัก
ไฟแรงคักจ้ะมื้อนี้
จ้า
ไฟฟืน
<coughs> ว้าย
โอ๊ย
หอมคักเลย
ใส่ลงไปก็มาคนๆๆเครื่องแกงพริกแกงเรา
อืมนั่นน่ะ
คั่วให้เครื่องพริกแกงเราเข้ากับเนื้อไก่เราจ้าบัดนี้มันหอมหอมจั่งสิบ่คาวเนาะจ้า
จ้าก็สิมาฟักใส่เนาะ แม่น
เพิ่มน้ำจักหน่อยแม่นี่ได้ซด
แม่นใส่นิดเดียวจ้า
จ้าในขณะที่รอก็สิไปตำบักหุ่งท่าเนาะมีแต่ว่าสิบ่ได้ถ่ายจ้า
จ้าเดี๋ยวใส่ใส่น้ำจักหน่อยจ้า
บ่ได้ถ่ายหุ่งเบิ่งเนาะมีมันสิโดนโพดบรรยากาศมันก็ดีดีมีเดี๋ยวก่อนสิกินเดี๋ยวให้เบิ่งจักหน่อยจ้าคือมันยังฝนสิตกเนาะแม่บ่แดดเลยมื้อนี้แม่นขายของขายของดีจ้ามื้อนี้
จ้า จะขายของมาแล้วเด้อจ้านี่
เราดูแม่มื้อนี้ เราดูแม่มื้อนี้จั่งใดก็
<laughs> เขาเจ้าอั่นเหมาไปกรุงเทพจ้า
อืม
ขายอั่นบ้านที่สองเบิดเลย
ก็เลยเมียไวเนาะแม่เฮ็ด
จ้า
ทั้งช่วงนี้ช่วงปีใหม่ล่ะจ้าคนก็สิเที่ยวมาเที่ยวไปเนาะมีเนาะ
แม่น
คนก็สิมาเล่นปีใหม่บางคนก็กลับบ้านบางคนก็ง่ายง่ายคือมาเยี่ยมญาติเนาะแม่เฮ็ด
จ้า
บางคนก็สิเมียแล้วบ่ฮอดเดือนปีใหม่มาเล่นก่อนซี้ล่ะแม่เฮ็ด
จ้า
อืม
อีกจักหน่อยแม่ใส่น้ำ มีน้ำเองเด้อจ้าบัดทีนี้แม่น
ก็สิขายดีแล้วแม่ช่วงนี้ โอ้แล้วก็สิใส่น้ำจักหน่อย
ก็พอได้เล็มล่ะจ้าก็พอได้ขายไปเรื่อยๆ ก็จะมาฟักมาขูดเลย
จ้า
ใส่ส่ำนี้ล่ะจ้า
จักหน่อยแก้วหนึ่งพอดีละจ้า
บ่แม่นแกงเด้อจ้ามื้อนี้อ่อม
ออมเนาะ
<laughs> จ้า
ออมฟัก ออมไก่ใส่ฟักเนาะแม่
อ่อมไก่
ต่อไปแม่สิไปตำบักหุ่งจ้าโอ้ใส่ก่อนเลยบ่มี
จ้ะ แม่น
ให้น้ำ
เบิ่งเบิ่งน้ำแกงมันออก
ฟักเราออกพร้อมจักหน่อย
แม่น ในนี้ก็สิมีน้ำจ้ามันก็สิ
ออมเนาะมื้อนี้
แม่น อ่อมมันจั่งหอมแม่ว่า
ป๊าด ยี่สิบห้าได้แม่วันสามสิบ
แม่นมื้อนั้นยี่สิบบาทน้อยน้อยๆหนึ่ง มื้อนี้เพิ่มอีกห้าบาทได้หน่วยเบ้อเริ่มเลย
เฮ็ดขายได้มีเนาะเมนูจั่งซี้
จ้า ก็สิคนไปเรื่อยๆล่ะจ้า
ถ้าไปน้ำฟักก็สิออกจ้ารอเบิ่งจ้ะแต่น้ำฟักมันออกแล้วสิบ่จงเวียงอยู่มีแม่
สิ สิปรุงเลยเด้อจ้านี่
ปรุงเล่นบ่นี่
แม่น
เดี๋ยวสิใส่ตำบักหุ่งทีเดียวเลยเนาะ
แม่น
เพราะว่าส่วนผักนี่แยกอยู่จ้าส่วนผักใส่สุดท้าย
แม่น
ต่อไปก็ใส่ ตะไคร้ทุบจ้า ต่อด้วยน้ำปลาร้านัวๆจ้า ใส่ลงไปเลย เพื่อใช้น้ำปลาร้าแม่ไม่ต้องสิ
ใส่ตัวเนาะ มีรสดีก็ใส่รสดีจักหน่อยจ้านี่
รสดีเบิดเนาะแม่
แม่น
เกลืออย่างเดียว
แม่ลืม
ในต้มเขาว่านี่พร้อมจ้าเลยลืมบอกมีดเลย
แม่ว่ามันยัง
ต้มเขาสู่ฟางสด ต่อไปใส่ผงชูรสจ้าใส่ลงไปเลยผงนัวเฮา ถ้าด้วยน้ำปลาบ่มีแม้ว่าตัวไทยค่อยชิมน้องใส่บ่
จ้าใส่ตอนสุดท้ายก็ได้
ต่อไปมันก็สิเป็นตำบักหุ่งจ้าเขาราดตำบักหุ่งพอดี
จ้าอันนี้ก็สิค่อย
หายไก่หายฟักเข้าสุกพอดีแล้วมาเฮ็ด
อันนี้ก็สิค่อยมาคนไปเรื่อยๆจ้า
เดี๋ยวสิมาเบิ่งตอนเราใส่ผักกันเลยจ้าอู้ยนี่ก็เริ่มน้ำออกออกได้แม่น้ำฟัก
จ้าน้ำฟักก็สิออกแหน่
จ้า
หอม
อืมอยากสดน้ำโกกละมื้อนี้
จ้า
อุ่นท้องแล้วจ้า เข้าไปแล้วก็สิรอให้มันสุกเลยจ้าขออย่าไปตำบักหุ่งจ้าบัดนี้ จ้าตอนนี้ฟักกับไก่เราก็สุกเรียบร้อยจ้ากำลังเดือดๆเลยก็สิมาใส่ผักกันเลยจ้า
ใส่พร้อมกันเลยจ้ะ
ใส่ผักอีตู่ละจ้าผักหอมเพราะว่าตะไคร้ทุบมาใส่ก่อนเนาะแม่เฮ็ด
จ้า
ต่อไปก็ใส่น้ำปลาจักหน่อย
อันนี้เพิ่มน้อยหนึ่งจ้ะจางหน่อยๆ
ทีแล้วก็คือพอดีแล้วจ้าแซ่บแล้วคนจ้าบัดนี้ผักเราแวบจักหน่อยเบิ่งตำบักหุ่งจักหน่อยกันแม่
อืม จ้ะ
นี่จ้าตำบักหุ่งเราตำเรียบร้อยจ้ามีผักกระเฉดกินแถวนี้แม่พุ่นน่ะ ว้ายเป็นตาแซ่บอยากซิมแถวนี้แม่ยังไปกินนำกันเนาะ
แซ่บแซ่บเลยว่ามันสิแซ่บแซ่บคัก
จ้าซิมแล้วบ่แม่
แม่ซิมแล้วเนาะ
อืม
แม่ซิมแซ่บ
จ้าเราขึ้นมาตักใส่ถ้วยกันเลย
แซ่บอีหลี
เน้นฟักแล้วแม่เราเนยอยากกินฟักจ้าสดฟัก
แม่น อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้
<laughs>
ใส่ลงเลยปั๊บได้หลายแล้วมีเนาะ
แม่น
นี่เนื้อฟักเฮา ตำหุ่งกับพร้อมจ้ะนี่ แกงไก่ใส่ฟักกับพร้อมถ้าไปก็จะไปกินกันเลยจ้าแซ่บๆนำกันเลยบัดนี้
น้ำใส่สดกันจ้ะ ขนาดว่าออมได้น้ำยังหลายอยู่นี่
จ้า
ตาขนมปังกันนะ
มาของน้องฟางนี่ อุ้ยน้องฟางก็จะกินง่ายกว่าของเฮาเนาะมีเพราะมันใส่จานแล้วมันสิเย็นไวกว่า
แม่น บ่ใส่น้ำของน้องฟาง
ต่อไปก็จะไปกินกันเลยจ้า
สวัสดีจ้า ก่อนจะฟ้องส่องกัน ออมฝักจะหอมหอมแซ่บพร้อม
กินก่อนเลยจ้า เจ้าของช่องกำลังย่างมา
น้ำมาบนหลายก็หลายได้เลยไหม
สวัสดีจ้า
พอดีแซ่บ
มาจากกินกันจ้าแซ่บๆนำกันจ้ามื้อนี้เอ้แม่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 
เอ้า ลืมบอกของให้หลานเออหมาลามไปแล้วลูกโอ้น้ำ
แม่แม่แม่ เอาซั่นน่ะ
<laughs>
บอกว่าฟางเตรียมมาบ่เตรียม
กินข้าวแล้วจังกินจังกินข้าวแล้วเยอะๆจังเป็นสาว
ต่อไปนี่ก็สิมาชิมก่อนได้จ้านี่ชิมอาหาร
เห็นน้องว่าโอ้เห็นอยู่
เอ๊ะ
อุ้ย ตำบักหุ่งไหม
อืม
นี่หลากินได้บ่เนาะกินได้หน่อยๆนะลูก
กินน้ำอุ่นท้องก่อนจ้าท้องท้องก่อนนะแม่
อืม
กินเผ็ดเลยบ่ได้
หอมดี เออ เออ ต้องหมาบ่ลูก
โอ้ห้อง
กินน้ำแจ่มนะ อืมยาวมาลามมาแล้ว
น้ำตาเก็บไหลจากฮ้อนแห้งลวกลิ้น เดี๋ยวสักน้ำมันฮ้อนนะมีแม่นแซ่บ
อืม
เนื้อแต่ฟักจ้าฟักยังกินยากอยู่มันมีน้ำเนาะมีเนาะตัวฟัก
อืมอะไรมาลามมาแล้ว
ไล่มาบ่ อ๋อ
เบิ่งคักแต่ มันแม่ลามมันไว้แล้วลูก ตำบักหุ่งซื่อๆได้จ้ะมื้อนี้
ของแซ่บ
บ่ได้ใส่อิหยังเลยแซ่บคือเก่า
อืม
อืม
เหมือนมีกุ้งนะแม่ก็สินุ่มไปอีกเนาะมีเนาะกุ้งก็สิแซ่บจ้ะอันนี้ก็ตำบักหุ่งเสือแซ่บ
อืม ชอบกุ้ง อืม
โอ้ฮ้อน
กินหน่อยลูกโห
ขอจำน้ำ โอ้กินมากินมา
เป็นสาวแล้ว แต่บ่อยากให้กินซื่อ
อ่า กินมาห้องของน้อยจ้ะไปเขาก็สิกินเมี่ยง
อืม
กินอย่างตำบักหุ่งเฮานี่ล่ะ กินล่ะ ในมักแต่ฟักจ้ะ
อืม ง่ายเนาะหอมหอม
อืม กินง่าย เอาแม่
แม่กินก็ได้ตอนมัน
เอาบ่ เอาสลับกันจักหน่อย
โอ้ เอาน่องเดี๋ยว
เอา
<laughs>
มันยืดไหมเมื่อกี้
แม่ยันน้องมาถึง แต่บ่ให้กินหลายเด้อลูก
แม่มันได้แม่ได้ยื้อเอาแม่ความหมายหลานแม่มันสิแกนรัดกันนะนะ
มันเป็นหยัง แม่ก็กินอันใดก็ได้
โอ้ ไม่ค่อยขอใส่หมกฮุงได้บัดที่นี่
<laughs>
คุณทอมมันแล้วก็ใส่หมกฮุงต่อเลยจ้ะ อื
อยากสดเนื้อมัน
ม นัวกันอ่ะ คุณดูแค่นี้บ่เข้มเนาะมีเนาะ
อืม
มันบ่เข้มจ้ะ หอม เครื่องครบได้ไหมตำกินอะไรได้มี
แม่น
อ
นี่บักืกอกปลาแดกดีสุดรสแซ่บจ้า
ม
อืม
หอม มันไปซื้อกับจิโคก็สี่สิบเนื้อจานกับมือซื้อเนาะ
อืมบ่ได้หลายปานนี้
มันแบบ อืม
มื้อนี้ล่ะเนาะ แซ่บ
อืม
อยากว่าฮ้อนยังกินแซ่บ
ค่าพี่บางนาวค่าถุงได้ไหมค่าพักอีกได้ไหม
นั่น
เราก็ได้ไรจ้ะ ไปซื้อหน่อยก็นี้ยักน้อยดิ
นั่น
อืม
เอาไปเนาะ
เป่ากันได้จ้าก็กินไม่ได้ แซ่บเลยแบบนี้ อืม
<laughs>
หอนได้ฟ้างไฟเป่าไฟกินเฮา นี่ฟางตำบักหุ่ง เฮ้อว่าสั่นเพิ่นว่า
ให้กินน้อยๆบ่ให้กินหลายนะลูก
อืม
กินแซ่บ
ชอบ ช่วงเลยเลย
อืมไก่ โอ้
โอ้ยังอีก
ขอเขา
เข้าปะ
เต็มมือเลยลูก อืม กินได้ดิ ตัดกัน
มึงรู้จักทุกอย่างแล้วแบบมึง ว่าหิวข้าวบ่ติแม่
น้องชอบเป็นหวัดแล้วกินหยังก็แซ่บเบิด
อืมช่วงนึง กินหมูกลืนแล้วมันเนาะเป็นหวัดจ้า กินหยังก็เจิด
อืม แซ่บอีหลีแหละหอม
สดฟักรัวๆจากเนย
โอ้โห กินยำฮ้อนฟ้อนยำเมาเนาะจ้ะ <laughs> จังม่วนจังแซ่บจักแซ่บติ <coughs>
เนื้อจับแซ่บแม่
จ้ะ
นี่ผักกระเฉดเย็บบ่จ้านี่ข้างบ้านบ่ได้ซื้อเลย มันยังบ่มีน่ะว่ามันใหญ่น่ะมันโอ้
มันขึ้นใหม่ไหมลูก
คนนึงมันเหี่ยวเบิดต้นเลยจ้ะ
มันถือฝนนิดนึง
กินบ่ทันเนาะ เฮากินบ่ทัน
อืม บ่หมากมัน หมากกระเสกมันหมากมัน
ช่วงนี้ติดตำบักหุ่งจ้าเมนูตำบักหุ่งมาติดๆเลย
เนาะ
แม่น บ่ตำบักหุ่งก็ตำแตงตำถั่วจ้าเนาะแซ่บ อืม
ขอไปบ่ลูก โอ้ฟางกินข้าวเก่งเถอะวะ
หอน
ฟางมันบ่มีน้ำมันเย็นเร็วบ่ลูกกินน้ำเด้อ
ของฟ้าของแม่
อืม
เย็นไว้
อืม
อืมเนาะ สิบ่ได้จะเข้าเดี๋ยวฟัก
ยกโปกนั่นเลยฟางแซ่บยกโปกดูอ๋อดูสิ
แซ่บ นี่ฟังโก้
ว่าโปกได้ดูสิ
เนื้อฟังอ่ะฟังเยี่ยม แซ่บไหม แล้วก็บอกว่าแซ่บตบมือจ้ะจะเป็นตบมือเนาะมี
แซ่บตบมือดูลูก
แซ่บอยู่ตบมือ
แซ่บตบมือดู
เดี๋ยว
เผ็ด
เนยเอาเลยที่มีแม่
เออแม่เผ็ด อันนี้บ่เผ็ดจ้าแซ่บ
แซ่บผู้ดีกินอุ่นท้องอุ่นใส่เนาะ
กลมเลย แต่ว่านี่แซ่บเผ็ด ตำบักหุ่งบ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะ
ฟังฟังมากินเนาะกินอะไรแกงกันไหม
กินคำสองคำเลยลูกอืม ชิวชิว
ไก่ปะ
อืม อืม อืมเข้าไหม
แต่คำไทยมันมีแม่
จ้า
ชั่วคำไม่ง่ายอย่างนี้ขอช่วยืตำบักหุ่งอย่าเข้ามาไทยอย่างนี้
อ ม
บักหุ่งตำ มาเลอะเลย
ให้กินตอนฝัก
อืม
มันห่อนอยู่เนาะ
อืม
อืม
ครับ ฮ้อน มันฮ้อนอยู่เลย แต่ว่ามันดูดน้ำนั่นแหละเนาะ
อืม
จ้าสำหรับคลิปนี้ก็ทุกคนละใจมาคลิปนี้ฝากกดติดตามกด subscribe กดกริ่งเป็นกำลังใจทางช่องครัวเนยจ้าคลิปนี้ก็มักกดไลค์จุดไลค์กดแชร์ต่อจ้าจุดหน้าจ้าไว้เจอกันบ๊ายบาย
สวัสดีจ้าบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะจ้า